สวัสดีค่ะ หนีห่าวต้าเจียห่าวนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์มิลินนะคะ ที่โอมาด้าแอนเจคูนะคะ สาขารังสิตนะคะ วันนี้พามาดูหลังบ้านเรานะคะ สต็อกรถนะคะ วันนี้ลงมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็วันนี้มีหลายคันอยู่นะคะสำหรับคนที่รอ เจ ห้า อยู่นะคะอ่าคนที่เขาคนลูกค้าที่รอ เจ ห้า อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ลงมามีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีเทาโคดี้ด้วยนะคะ มีสีดำนะคะดำภายในดำแล้วก็จะมีสีเขียวนะคะ มีสีเขียว ที่ลงมานะคะ แนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ ลงทะเบียนจองคิวเข้ามาก่อนนะคะ ก็รถอาจจะรอไม่นานนะคะ เรารับปากประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ สำหรับคิวใหม่ที่จองมาวันนี้นะคะ ก็ถ้าต้องการที่จะ test drive รถนะคะ หรืออยากจองคิวรถนะคะ ติดต่อพี่มิลินนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ สอง ห้า หก หก แปด หก สอง นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมนะคะ หลังบ้านเรานะก็คือเป็นแผนก พี ดี ไอ นะคะที่ เขาตรวจเช็ครถนะคะ ก่อนการส่งมอบนะคะ รถที่ลูกค้าเห็นนะคะ ที่เพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือรถกลุ่มนี้มีลูกค้าทั้งหมดแล้วนะคะ ที่เขาจองก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอส่งมอบนะคะ ลองดูได้เลยนะคะ ที่พามาชม ลูกค้าที่รอรออยู่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็ตอนนี้พยายามทยอยส่งมอบรถนะคะ รถช่วงนี้ก็เริ่มขยับคิวกันแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามคิวกับพี่ได้นะคะ ไปทางติด ตัวนี้ก็เทาโคดี้นะคะ ตัวนี้ภายในจะเป็นสีขาวนะคะ ตะเข็บของเบาะนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีขาว ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแม็กทั้งหมดเลยนะคะ ที่ลงมาใหม่นะคะ ที่เตรียมส่งมอบรถนะคะ ก็จะเป็นสีขาวภายในดำนะคะสำหรับ รุ่นสีขาวภายในดำตัวนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมด้านหน้า สำหรับตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำจะมีให้เลือกภายในนะคะ ภายในจะเป็นทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ หรือเรียกกันเป็นสีเบจก็ได้นะคะ ตามเข้าใจ อ่ะมาดู มาดูในเรื่องของสีเขียวนะคะ สำหรับที่จะเรียกว่าเป็นสีเขียวสาหร่ายนะคะ ตัวนี้ก็เอ่อเป็นตัวเปิดตัวเลยนะคะ เป็นสีที่เป็นสีเปิดตัวของ เจ ห้า เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะภายในเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็เทานม เทานมจะมีเฉพาะภายในเบจนะคะ สำหรับรุ่น แม็ก นะคะ ช่วงนี้จะมีลูกค้าจองสีสีเทานะคะ สีเทาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีสีดำที่จองค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงสีขาวด้วยนะคะ ใครที่รอสีอะไรก็อาจจะกิ้งก้างติดต่อพี่แจงมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่แจงดูคิวให้นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าต้องการ test drive นะคะ ก็ติดต่อพี่แจงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก หก แปด หก สอง นะคะ ที่โอมาด้าแอนด์เจคู่สาขารังสิตค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ